สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ครับ Monday Night ครับผมวันจันทร์นะครับ โอ้โห เป็นบอลอิตาลีนะครับ แล้วก็เป็นบอล แชมเปี้ยนอังกฤษนะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเวเนเซียเจอกับฟิออเรนติน่านะครับ เวลา 5 ทุ่มครึ่งคืนนี้ ขอมองไปที่ฟิออเรนติน่าแล้วกันนะครับ ฟอร์มดีมากๆ ช่วงนี้ครับ ความมั่นใจกำลังมา ฟิออเชือดเวเนเซียครับ2-0 แล้วก็เป็นอตาลันตาคู่ใหญ่นะ เจอกับทางด้านของ เอเอส โรม่าโรม่าก็ฟอร์มดีอตาลันตาเบกาโมก็ถือว่าใช้ได้ แต่ขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอตาลันตาแล้วกันครับ เปิดบ้านเฉือนชนะ เอเอส โรม่า 1-0 ปิดท้ายกันที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ต้องเจอกับบริสตอลซิตี้นะครับบอลอังกฤษเนาะ ขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์แล้วกันนะครับ สร้างความมั่นใจดีกว่า มองไปที่เชฟฟิลด์ชนะบริสตอลซิตี้นะครับ2-0 สุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้ที่ @fantasy365 ครับ สร้างทีมสุดมันลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์กิจกรรมเริ่ม 1 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ครับ